สวัสดีนะคะ มาอัปเดตกันนะคะ กับงานวางเครื่องยนต์คันที่สองตัวที่สองของเรานะคะ ก็คันนี้เป็นเครื่องยนต์ อีซู สามพัน เทอร์โบเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ก็ช่างไฟกำลังเดินระบบไฟให้ใหม่อยู่นะคะ ก็ คาดการณ์ว่าพรุ่งนี้น่าจะได้วิ่งเนาะโอเคนะคะ ก็ คันแรกเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะคะ เตรียมเตรียมส่งมอบนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้เดินระบบไฟเสร็จกันคืนนี้ พรุ่งนี้นะคะ เราก็จะมาลองวิ่งกันดูนะคะว่าเครื่อง โอเคหรือเปล่า ความแรงกระฉูดดีไหมแรงตกไหมนะคะ ตอนนี้กำลังเดินระบบไฟระบบอย่างอื่นเราก็ทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือแค่เดินเข้าระบบไฟเท่านั้นเองนะคะ ป้านันตัวนี้เราเปลี่ยนให้พ่อแกหน่อยไหมอ่ะ ป้านันครับ เปลี่ยนหน่อยก็ดีนะ มีไหม เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย น่าจะตัวไม่กี่บาทหรอก อ่านะคะสำหรับเครื่องยนต์ อีซู สามพัน เทอร์โบนะคะ ถ้าใครสนใจทักหากันได้เลยนะคะ เทิร์นเครื่องเทิร์นเกียร์นะคะ เพิ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นหน่อยๆนะคะ สนใจเข้าคิวกันเข้ามาได้เลยนะคะ เครื่องของเรารถของเรานะคะ เอาเข้ามาที่อู่แล้วจอดไม่นานนะคะ คุณลูกค้า ไม่ถึงสิบวันนะคะ เราทำการจัดส่งคืนให้ได้เลยนะคะ เครื่องที่เราเอาเข้ามานะคะ เราก็จะมาฟิต นะคะ ลองไล่นะคะ ติดเครื่องไว้กันก็ประมาณสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงนี่คือเราจะติดกันประมาณสองวันนะคะ ถ้าสองวันแล้วติดถึงเกือบสี่ชั่วโมง ถ้าเครื่องไม่มีปัญหาน้ำมันไม่ออกก้นอ่างนะคะ แรงดีความดันรอบเครื่อง โอเค ไม่ตกก็ถือว่าเครื่องตัวนี้ผ่านนะคะ เราก็จะทำการเอาขึ้นมานะคะ เราก็จะเปลี่ยนประเก็นหน้าเครื่องท้ายเครื่องให้นะคะ ใบพัดลมนะคะหม้อน้ำใหม่ปั๊มติ๊กไส้กรองอากาศท่อย่นตัวนี้เราจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครสนใจทักหากันได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่งนะคะ รับติดตั้งงานวางเครื่องยนต์ทุกอู่ทุกค่ายนะคะ สนใจทักหาแม่ค้าได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เดี๋ยวขอเวลาเคลียร์สองคิวให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวคันนี้นะคะ เราก็จะตามกันไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันศุกร์นี้ เราก็จะมีเข้ามาอีกหนึ่งคิวนะคะ มีเข้ามาอีกหนึ่งคิว ใครเข้ามาก่อนเราก็จัดคิวให้ก่อนเลยนะคะ สนใจทักหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สอง ค่ะ ขอบคุณนะคะ